วันนี้จะไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปคาวากุชิโกะหรือว่าไปฟูจินั่นเอง
ฟูจิ
เย้
ไปยังไงคะ
เราจะเดินทางกันด้วยโตเกียวไวพาสนะครับ โดยที่จะนั่งรถไฟ
อืม
ฟูจิเอ็กเคอร์ชันกันที่สถานีชินจูกุ
อืม
ไปลงที่คาวากุชิโกะนะครับแล้วเราก็ได้ซื้อตั๋ว
อื ม
ฟูจิพาส one day เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปแลกกันที่นู่นเลย
โอเค วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นกว่าเมื่อวานนะคะ
อืมขอให้ไม่มีฝนก็พอ
เฮ้ยมีตกมาแล้วเนี่ย
อ่ะเวรกรรมแล้วน้ำน้ำลาย
ล้อเล่น
น้ำลายเราหรือเปล่า
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ฟูจ
จ้า
ิ อันนี้เป็นโรงแรมที่เราอยู่ใช่ไหมคะ ถัดมาอีกหน่อยนึงก็จะเป็นนี่ สวนสาธารณะที่ยังมีซากุระ แล้วตอนเย็นๆก็จะมีเด็กๆมานั่งเล่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่เอาเสื่อมาปู เอาผ้ามาปูทานอาหารกลางวันด้วยกัน หรือทานอาหารเย็นด้วยกัน น่ารักมากทุกคน คือแบบ family มาก เนี่ยออกมานิดเดียวก็ถึงตัวถนนเลย ที่จะไปขึ้นรถต่างๆ มีมินิมาร์ท มีทุกอย่าง คือถือว่าเป็นทำเลที่พักที่สงบและดีมากค่ะ
นี่ดูแว่นดูแว่นดูแว่นอ่อนพลอยหน่อยวันนี้ แว่นกวนมาก ถึงแล้วนะครับ เรานั่งอยู่ในฟูจิเอ็กซ์เคอร์ชั่นแล้ว
ใช่
ออนเตรียมน้ำกับชา เราเตรียมข้าว นั่งกันไปยาวๆ เจอกัน ถึงแล้ว
ถึงแล้วฟูจิอยู่ข้างหลังเราเอง
เย่เย่เย่
ให้เพื่อนๆดูฟูจิโอ
อ่ะ
้
ถึงแล้วครับหมู่บ้าน
หมู่บ้านเนนบะ
เนนบะนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย
ดูข้างหลังค่ะ โอ้โห
ก็นี่อยู่ข้างหลังเรานี่เอง
ซากุระยังเหลืออยู่เลย
ต่ออยู่ข้างหลังเราเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ออนมีวิวฟูจิด้วย
นี่ไงฟูจิซัง
เพื่อนๆเห็นไหม เราเห็น
ตรงนี้สวยอะ
สวยเนาะ พี่ซัง ไปออนเดินไปดู สูงมากอ่ะ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะเย็นเนาะ
เย็นเลยแหละ
น่าจะสิบเก้านะ สิบเก้าองศา เราก็เดินเข้ามาแล้วนะครับ อืม ข้างทางเป็นไงอ่อนนี่ ดอกไม้
อันอันนี้ซากุระเนาะ
ใช่ป่ะ ซากุระป่ะ
ใช่นี่ก็ซากุระก็ซากุระ
อ้าว แล้วสีขาวนี่คือ
ซากุระเหมือนกันไง
อ้าวเหรอ แต่คนละคนละพันใช่ป่ะ
น่าจะนะ ก็ก็คือซากุระ
ไปกันเลย แล้วก็เดินเข้าไปกันนะครับ
แล้วอย่าง
อื้อหือบรรยากาศ ซากุระอ่อนแล้วก็ภูเขาไฟ
นั่งบนทุ่งหญ้านะคะนี้
อือหือ
ออนคุณหุ่นไลกา
หุ่นไลกา อือหือ
เฮ้ยคุณหุ่นไลกา
หุ่นไลกา
น่ารักจังเนี่ยดูดูออนดูดิพอเราถ่ายให้มันเป็นอาร์ตใช่ไหมทุกคนเห็น
อือหือ มีการสอนถ่ายรูป
ไม่เราถ่ายไม่เก่งหรอกแต่เราจะเอาไปวาดรูปได้
อือหือ ขนาดหุ่นไลกาก็ยังถ่าย
เฮ้ยเยี่ยม
ดีเยี่ยม ไป
<laughs>
เดินไปดูกันเรา
อ๋อพี่เขาจะถ่ายรูปแล้วก็
เราเราเดินไปตรงนี้ไง
เดี๋ยวเรานำพี่เขาไปก่อน
ให้อ่อนพลอยเป็นไกด์นะครับวันนี้
โอ้ออนมันสวยมากเลย
ดูดูดูข้างทาง ซากุระ ระหว่างทางหมดเลย
โอ้สวยมากเลย
สวยมากเลย หมู่บ้าน นันบะ นั่งรถบัสสายสีเขียวมานะฮะ
รถบัสใส่สีเขียวที่ไม่ใช่สีแดงที่ไม่ใช่สีขาว
ใช่ถูกต้อง
เย่เย่
นี่นะครับ เราต้องซื้อบัตรด้วย
ก็จะได้บัตรมาแล้ว
เมื่อกี้ เรามีฟูจิ one pass one day pass นะครับ
ใช่
เขาจะให้ส่วนลดเราก็สองคนก็เหลือเก้าร้อยเยน
เก้าร้อย ใช่เก้าร้อยจะบอกเก้าร้อยบาทอีกแล้ว
ใช่ อืม ติดไง แล้วตรงนี้ก็มีฟูจิอีกแล้ว
อืม พอเรามีบัตร ticket แล้วนะคะในราคาสองคนเก้าร้อยเยนเราก็จะมาเข้าไปได้
นี่ออนป้ายทางเข้า นี่อ่านไม่ออก
นี่ นี่ไง
อันนี้ก็จะเป็น
ก็จะมีแผนที่จะมีห้องน้ำบอกตามจุด
ใช่ นี่อ่ะ เดี๋ยวให้ออนพาไปห้องน้ำก่อนดีกว่า ดูซิจะหลงหรือเปล่าทุกคน อ่ะ
ห้องน้ำมีหมด
ไหน ไหนอ่อนห้องน้ำไหน ดูแมปแล้วเมื่อกี้
<laughs>
เออ อยากเข้าห้องน้ำมาก
นี่ป่ะจุดสาม
อันนี้ก็คือ
เดี๋ยวมันจะมีรูป
คือ ร้านอาหาร นี่ห้องน้ำเจอแล้ว เจอกันอ่อนอีก อยากจะบอกเพื่อนๆว่าอากาศดีมาก
เอออากาศดีจริงเข้าน้ำก่อนละกัน
หนาวอ่ะ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ก็ญี่ปุ่นไง
เอาเหรอ เออ
มันหนาว
เดี๋ยวเข้าน้ำก่อนนะทุกคน อันนี้ออนจุดสี่
เฮ้ยข้างในมีซากุระสวยมากเลย
เออ เดี๋ยวเราก็เดินไป ตอนนี้จุดสี่คือ
เออจุดสี่คือ
ขายไอติม
มีไอติมมีของฝาก
อ่า จุดสี่
หนูไม่กลับมานะออนกลับไปคนเดียว
เฮ้ย
หนูจะอยู่ที่นี่แหละหนูค้นพบบ้านหนูแล้ว
อ่ะอ๋อ เออ อ่อนจะเป็นไอ้นี่แล้วเขาเรียกอะไรนะ ไม่ ไม่ยอมกลับบ้าน
ไม่กลับบ้าน
อุ้ยนี่อ่อนดอกซากุระครับ
อุ้ยอ่อนต้องถ่าย
ตามทางเดินตามทางเดิน
โอ้อ่อนแพนให้ ให้คุณผู้ชมดูสิ
นี่เพื่อนๆเห็นแล้ว แล้วก็มีน้ำตกด้วย อ่อนเดินไปต่อ
อ่า
อันนี้ก็จุดเจ็ดแล้วนะครับ
เนี่ยเขาไปถ่ายข้างบน
อ๋อจุดเจ็ดนี่มิวเซียม เฮ้ย อ่อนมีภาษาไทยด้วย
พิพิธภัณฑ์ป้องกันภัยแต่ก่อน
แอบมีภาษาไทย น่ารัก
เอ้าทำไมอันนี้เงียบจัง เราไม่เน้นความรู้ เราเน้นสังสรรค์
ใช่ เอ่อ ความรู้เราไม่มีเรื่องเรื่อง
ไอ้เนี่ยข้างบนนะจ๊ะ
อ่อนนี่ข้ามสะพานนี่ว่า
มุมนี้มีทั้งฟูจิด้วยสวยมาก
โหมุมนี้ มุมนี้มีทางฟูจิด้วยเพื่อนๆดู นี่
ใช่คือองค์ประกอบภาพสวยมาก
ก็ดูมองลงไปแบบ บรรยายไม่ถูกอ่ะอืม
มันดี เฮ้ยอยากอยู่แต่บนนี้ไม่อยากไปไหนแล้ว
ใช่ สวยจริง
ทุกคนคิดว่ายังไงบ้าง น้ำใสแจ๋วเลยนะเอาดีๆเงียบมาก
ไหน มีน้ำด้วยเหรอ มันไม่เหมือนน้ำเลย
น้ำ
ตอนเดินลงกันเรา
ค่ะเดินลง
อันนี้ โอ้โห เดินลงอ่ะ ก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่
เดินลงมองไม่ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นกลิ้งลง
ถือว่าหมู่บ้านนี้ก็เป็นไงอ่อนให้ให้คะแนนซิเต็มสิบ
สิบเต็มสิบไปเลย
สิบเต็มสิบไปเลย ไม่คิดเลย
ไม่คิด
ยอด
เยอะแยะ เฮ้ยเขามีแมวด้วยอ่ะ
ไหนแมว
นี่ไงเขาให้สั่งแมว
อ๋อ ไหนแมว
ได้บ้างก่อน
เขาบอกเอาแมวมาได้ นี่ถ้าเอาแมวมาให้มานั่งตรงนี้เออ
อ๋อ อ๋อ
ถามเราสิเรามาครั้งแรก
อันนี้คืออะไรเขาขาย
อันนี้ก็คือเครื่องรางของขลังครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นหยกเนาะ ไม่ใช่แหละ
ใช่
อันนี้เป็นเหล็ก
รูปอะไรเขียนว่าอะไรอ่ะ
สแตนเลส โอ้โห
อ๋อเป็นรูปเหมือนตัวหน้าอืม
อ่อน ถามซะแบบเหมือนอ่านภาษาญี่ปุ่นออก นี่ก็ เฮ้ย นี่นี่นี่อ่อนระฆังกุ้งติ้ง นี่ ตอนนี้ก็จะมาเป็นอีกบ้านหนึ่งนกฮูก
คือตามจุดที่เราลงนั่นแหละ มันก็จะมีความอาร์ตของมันซ่อนอยู่ ใช่ไหม ว้า
อันนี้บ้านนกฮูกแน่ๆนี่
เออว่านกฮูกหมดเลย
นี่ นกฮูก
คือทุกสิ่งของที่นี่เป็นนก
ใช่
Go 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 go
นี่มีเพลงด้วย ไม่ต้องใส่ซาวแล้ว นี่ก็จะเป็น
เฮ้ยตุ๊กตาน่ารัก
ตุ๊กตา
นอน
บ้านตุ๊กตา
เอ้ยอ่อนหนูขอถ่ายนอนด้วยได้ไหม
ของนกฮูก
นอนน่ารักจัง
บ้านตุ๊กตา นี่เราก็ทัวร์หมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ รีบลงไปขึ้นรถบัสต่อดีกว่า
มันมีรอบเวลานะ มันก็คือเราก็
ใช่
ต้องเที่ยวตามรอบเวลา
คือถ้าพลาดไปนี่รออีกหกสิบนาทีอ่อน
Yes
สิบนาทีนี่คือ
เอ้ยโทษทีค่ะทุกคนคนตรงนู้นเน็ตเ
อะไรอ่ะ โอเค อืมออกมาบอกให้ดูอีกรอบหนึ่ง
อ่า
ความสะพรึง
ความสะพรึงนี้
นี่ก็ร้านขายของชำ มีไอติม
แบบ local มาก
ใช่ พวกเรากำลังเดินไป ออนฟูจิอยู่ข้างหน้าอีกแล้ว
เย้โอเคอยากอยู่วันนี้ตลอดไปแหละไม่กลับเลยตอนถ่ายมุมนี้ก็สวยนะ
นี่ไง
สายถ่ายรูปน่าจะชอบ
ไปพวกเรา เดี๋ยวเราไปต่อบัสกันก่อน เจอกันตอนพวกเราได้อะไรมา
โมจิโมจิโมจิ
โมจินะครับ นี่ รอรถบัสอยู่ กินโมจิรอแป๊บ
รอแป๊บรอแป๊บ